สวัสดีครับ สวัสดีกับคอบอลทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มทางบอลและเกียร์ฟอร์เวิร์ดด้วยนะครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้นะผมจะมาอัปเดตข่าวสารกันนิดนึงนะครับผมก็เป็นทีมยอดเยี่ยมจากอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยที่เรามาพูดถึงกันในวันนี้นะผมว่ามีประเด็นร้อนหลายอย่างเลยนะครับ
ครับผม อืม ครับนัดที่ผ่านมาเนาะนะครับ
ใช่นะครับผม
นัดล่าสุดนั่นเอง
ก็อันนี้ก็จัดโดยอลันเชียเรอร์นั่นเองนะครับผมอาจจะไม่ได้เป็นแบบอืมมันไม่ได้อาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เป็นทางการถึงขนาดนั้นแต่
ครับ อืมโคตรตำนาน อืม อ่า
ในมุมตำนานที่เขามองมา
ใช่
ว่าคนนี้มันดีจริงนะครับ
ครับ ครับ
ก็เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับผู้รักษาประตูเนี่ยเขาต้องยกให้เป็นเจสันสติลนะครับของไบรตันแอนด์โฮฟนะผมก็ถือว่าโดดเด่นนะครับผมเซฟเหนียวมาก
ครับ อืม คือผู้เล่นของไบรตันเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นอยู่แล้วหลายๆตำแหน่งนะ
ใช่
แต่ว่าในตำแหน่งผู้รักษาประตูก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันครับอย่างเจสันสตีลเนาะ
ครับผม ได้ครับผมเพราะว่าเขาหลายๆช็อตนะอาร์เซนอลมาก็จบสกอร์ไม่ได้
นะครับ ครับ ครับ
นะครับผม
ไบรตันถือว่าเหนียวแน่นมากนัดที่แล้วนะครับ
อ่า
ถือว่าเซฟได้เยอะมากนะครับอืม
นะครับผม
นะครับ
แล้วกองหลังสามตัวเนี่ยคิดว่าเซอร์ไพรส์ไหมถ้ามองในมุมนี้นะครับ
คือสำหรับผมผมมองว่าไม่ได้เซอร์ไพรส์นะ เพราะว่าจริงๆแล้วเทรนต์เนี่ยก็ถือว่าเป็นแบ็คคนหนึ่งที่ทำผลงานได้ดีในในเกมที่ผ่านมานะครับหลังจากเกมนั้นเนี่ยนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยถล่มเลสเตอร์ไปถึง
ใช่
สามศูนย์ เลยทีเดียวนะครับซึ่งวันนั้นเนี่ยเทรนต์ทำได้หนึ่งประตูด้วยจากลูกฟรีคิกนะ
ใช่ครับผม
ลูกนั้นคือถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับ
ใช่ที่เล่นกับซาร่าใช่ไหมอ่า
อ่าใช่ครับใช่ครับนะส่วนอีกรายนึงเนี่ยอย่างราฟาเอลวารานนะก็ถือว่าไม่ไม่พลิกโผนะผมว่าคือวารานเองเนี่ยก็เป็นกองหลังคนหนึ่งนะที่ที่ที่ทำผลงานได้ดีหลังจากหายเจ็บกลับมานะฮะแล้วก็สามารถที่จะมาแบกเกมรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เลยทันทีนะครับถือว่าสุดยอด
อืม ใช่ ใช้คำว่าแบบ ทำให้ทีมกองหลังของแมนยูดูนิ่งขึ้นเยอะเลยนะผมจากที่โลกๆไปนะอ่า
อืม นิ่งขึ้นเยอะเลยใช่ ใช่นะครับอืมนะครับก็จากจากที่สังเกตได้ก็คือเกมล่าสุดเนี่ยคลีนชีทเลย
ใช่ครับผม
นะแมนยูไม่เสียประตูเลย
ใช่จากที่หลุดมาตลอดเลยนะครับและอีก
นะฮะอืมนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งนะครับทางด้านของเปวิสเอสตูบินยานนะครับก็มาจากไบรตันอีกเหมือนเดิม
อ่า อ่า ใช่ครับผม
นะฮะถือว่าคนนี้อาจจะไม่โดดเด่นในเรื่องของเกมรับเท่าไหร่
ใช่ครับ
นะแต่มีเกมรุกที่ค่อนข้างโหดมากนะเพราะว่าสถิติเนี่ยนะครับในนัดที่ผ่านมาเนี่ยยิงไปหนึ่งแอสซิสต์ไปหนึ่งเลยทีเดียวนะครับอืม
ใช่ถือว่าโดดเด่นเลยนะเพราะว่าถือว่าตามคาดนะแต่ถ้ามองเรื่องกองกลางเลยครับผมผมจะมองว่าอย่างทีมที่ไม่ได้โดนจับตามองมากอย่างแอสตันวิลล่าโดยส่งประกวดมาคือดักลาสหลุยนั่นเอง
ครับ ครับ โอ้โหนะฮะ
นะครับผม ก็ฟรีคิกลูกสุดท้ายของเขานะก็ถือว่าสวยงามนะครับผมก็สถิติที่สำคัญเขาเลยเนี่ยคือจ่ายบอลแม่นยำไปถึง
ครับ ครับ ครับ
เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์
โหถือว่าเยอะมากๆนะ
ใช่ครับผมถือว่าดูโดดเด่นเลย
นะเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าสุดยอดจริงๆแล้วก็การที่แอสตันวิลล่ามาถึงจุดนี้ได้เนี่ยนะอยู่หัวหัวตารางเนี่ยนะก็ส่วนหนึ่งก็ต้องน่าจะเป็นผลงานจากดักลาสหลุยนี่แหละ
นะครับผม และกองกลางอีกหนึ่งคนนะครับผมก็ต้องยกให้นี่เลยครับผมอิลคายกุนโดกันนั่นเองนะครับผมทีมรักทีมโปรดของผมเองจากแมนเชสเตอร์ซิตี้
ครับ ครับ อ่า นะครับ
นะครับผมไม่ต้องพูดอะไรมากนะผมเพราะว่านัดล่าสุดเขาก็จบได้ถึงสองประตูเลย
ใช่ใช่ นัดล่าสุดสุดยอดจริงๆใช่ยิงไปถึงสองนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกอืม
นะ และลูก ลูกสุดสวยด้วยที่ไขว้กลับหลังอ่าที่เราได้ดูกันนะผมแล้วยังทำแอสซิสต์ไปอีกหนึ่งด้วยถือว่าโดดเด่นมากในนัดล่าสุดที่ชนะ
อ่าใช่ใช่ ใช่นะครับ ครับ ก็ไม่แปลกใจนะครับที่มามาติดในโผนี้นะเพราะว่าโหดจริงๆนะฮะอืม
ใช่ครับผม แล้ว และคราวนี้เราก็ข้ามฝั่งไปที่ทางลิเวอร์พูลบ้างนะครับผมลิเวอร์พูลส่งประกวดนะครับผมก็เป็นเคอร์ติสโจนนั่นเองนะครับที่พาทีมบุกไปชนะทาง
ลิเวอร์พูลกันบ้างนะฮะ อืม ครับผม
เลสเตอร์ซิตี้มาได้ถึงสามประตูศูนย์นะครับผมแล้วก็ทำสถิติที่น่าเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งอย่างคือ
อืม ครับ
tackle ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมถือว่าดูโดดเด่นเลยนะครับ
โอ้โห นะฮะก็ ก็ถือว่าสุดยอดนะ เพราะว่าจริงๆ เคอร์ติสโจนเองก็ไม่ได้ จริงๆ แล้วไม่ได้เป็นคนเน้นเกมรับขนาดนั้นนะ แต่วันล่าสุดเนี่ยนะสามารถ tackle ได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับ
ใช่ครับผม แล้วส่วนตัวเขาก็ยังทำได้ถึงสองประตูด้วยนะครับผมถือว่าดูโดดเด่นเลยนะครับ
อืมนะฮะอืมโดดเด่นมากมาก
แล้วเป็นแนวรุกบ้างครับผม
อ่ะนะครับสำหรับแนวรุกนะครับก็จะมีทางด้านของโมฮัมเหม็ดซาร่านะติดเข้ามาอยู่ในโผนี้นะครับซึ่งนะครับซาร่าเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะยิงประตูไม่ได้ก็ตามนะครับในนัดล่าสุดแต่ว่าแอสซิสต์ไปถึงสามเลยทีเดียวนะครับถือว่าสุดยอดอืม
อืม อืม ใช่ ถือว่าดูโดดเด่นเขาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ทำแอสซิสต์ได้ถึงสองหลักนะครับผมในพรีเมียร์ลีกนะ
ครับครับในปีนี้อาซาร่าอาจจะไม่ได้ยิงเยอะมากแต่ว่าแอสซิสต์ค่อนข้างบ่อยแล้วก็เป็นตัวหลักสำคัญของลิเวอร์พูลค่อนข้างนานเลยเพราะว่าตั้งแต่ต้นฤดูกาลเนี่ยลิเวอร์พูลมีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บเยอะแต่ว่าก็ซาร่าก็มาอุดในตำแหน่งนี้เพราะว่าแอสซิสต์ช่วยแบกทีมมาตลอดนะครับ
ใช่ ใช่ครับ แต่ก็พูดถึงซาร่าเนี่ยก็เจ็บน้อยมากเลยนะที่ไม่เห็นอาการบาดเจ็บนะผมถือว่าเป็นนักเตะที่ดูเหนียวมาก
อ่าใช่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 นะครับ นะครับสำหรับแนวรุกอีกคนหนึ่งแล้วกันครับไทโวอีโวนียี่นะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ส่งเข้าประกวดนะครับก็นัดล่าสุดนะครับเจอเชลซีนะครับก็ทำได้สองประตูเลยทีเดียวนะครับถือว่าช้ำชอกเลยนะสำหรับแฟนบอลเชลซี
นะครับผมก็ก็หม่งเข้าสองลูกเลยนะเขาหม่งได้สองลูกเลยนะผมทั้งที่ว่ามีทีอาโก้ซิลวาปิดมีโคปิดอยู่ก็หม่งง่าย
เออ นะเออ จริงๆแล้วลูกนั้นไม่ไม่ควรโดนนะเชลซีนะเพราะว่าแบบปิดเยอะมากนะแต่ว่าอยู่ดีแลบเข้ามาเฉยเลยแล้วโหม่งเข้าไปเออก็ก็งงเหมือนกันแต่ก็ต้องให้เครดิตกับอโวยีนี่ด้วยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยถือว่าสอดเข้ามาโหม่งได้ค่อนข้างดีก็ถือว่าเป็นอีกคนนะครับที่นอตติงแฮมฟอเรสต์ส่งเข้าประกวดในนัดที่แล้วนะครับ
นะ เริ่มมาเฉยเลยได้เฉยเลยนะครับ ครับผม ใช่ แต่แต่ถ้าพูดถึงเนี่ยโอยินี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะที่แพทย์ชอบเหลือเกินนะผมชอบนอนโรงพยาบาลเหลือเกินแล้วเจ็บบ่อยมากนะผม
ครับ เออนะครับเออเออ
กลับมาก็ถือว่าโดดเด่นอยู่เหมือนกันนะครับ
นะครับส่วนคนสุดท้ายนะครับในแนวรุกนะครับก็นะครับที่อลันเชลเลอร์เขามองว่าโดดเด่นนะครับที่แล้วนะครับก็คือทางด้านของราฮีมสเตอร์ลิงครับจากเชลซีนั่นเองนะครับนานๆทีจะมีเชลซีหลุดเข้ามาทีหนึ่งนะนะ
เนี่ย
นัดที่แล้วเนี่ยถึงแม้ว่าเชลซีจะไม่ชนะก็ตามนะครับแต่ว่าฟอร์มส่วนตัวของราฮีมเนี่ยถือว่าโดดเด่นมากนะเพราะว่าเขาทำได้ถึงสองประตูเลยทีเดียวในนัดนั้นนะครับจริงๆแล้วเริ่มต้นเกมมาเนี่ยผมว่าราฮีมเองก็ไม่ได้ดีนักขนาดนั้นนะแต่ว่าพอครึ่งหลังมาเนี่ยนะเหมือนเปลี่ยนเป็นคนละคนนะ
โดดเด่น ใช่ครับผม อืม ใช่ผมว่าโดดเด่น
ราฮีมนัดที่แล้วนะครับโดดเด่นมาก
พอลูกที่สองเนี่ยผมมองว่าสวยมากนะการปั่นเข้าสวยนะครับผม
ใช่ใช่ใช่ นะครับ
และในตำแหน่งโค้ชนะครับผมก็โรเบโตเดเซบี้นะครับผมก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะที่พาไบรตันนะครับผมบุกไปตบอาร์เซนอลถึงคาลังเอมิเรตเลยนะผมถึงสามประตูศูนย์อันนี้ก็ต้องยกให้จริงๆ
ครับก็ ใช่ก็ก็ก็สมสมควรนะครับเพราะว่าทีมอย่างไบรตันเนี่ยถือสามารถมันน็อกทางด้านของอาร์เซนอลได้ถึงถิ่นเนี่ยนะสามศูนย์เลยทีเดียวเนี่ยผมว่าไม่ใช่ว่าโค้ชคนไหนก็ทำได้นะ
นะครับผม ใช่ อืมใช่นะครับผมแต่ยังข้องใจอยู่เขาไม่แพ้เอเวอร์ตันได้ไง
อ่านะครับก็ <laughs> ก็นะต่างคนต่างเกมนะวันนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเอเวอร์ตันเองก็ถือว่าถือว่าทำการบ้านมาดีนะนะแต่วันนี้ต้องบอกว่าเอออาร์เซนอลเองของอาร์เตต้าก็อาจจะประมาทไปหน่อยผมว่านะประมาทไปหน่อยก็ใส่เกมรุกใส่กันเต็มที่นะไบรตันเองก็ไม่ใช่ทีมที่กลัวใครอยู่แล้วนะก็เปิดเกมรุกใส่กันไปกันมาก็จังหวะนิดเดียวครับก็ทำให้เป็นประตูได้ถึงสามประตูเลยสำหรับไบรตัน
อืม อืม ใช่ครับผม เพราะว่าผมก็ต้องขอบคุณไบรตันเหมือนกันนะผมที่เหมือนแบบส่งให้แมนตี้เจอแทบจะคือขอแค่เสมอไม่เสมอก็ชนะทุกอย่างจบเลยนะผมแมนตี้คือชูถ้วยแล้วนะครับผมก็ต้องขอบคุณนี่นะครับผมอย่างทางเดซซี่นะครับผมก็
<laughs> เออส่งให้แมนซิตี้เออ ครับ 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 อืมครับ ครับ ครับผม
สบายตัวเลยนะครับผมแมนตี้นะครับ
<laughs> ครับอืม
อ่า ก็วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็จะมี
ครับผมก็ครบทุกตำแหน่งแล้วนะฮะอืม
อ่าจะมีเรื่องราวดีๆมาฝากให้กันตลอดเรื่อยๆนะครับผมก็ฝากติดตามไปด้วยแล้วกันนะผมช่อง
อ่า ครับ
Gear Forward นะครับผมกับพี่เข้มทางบอลนะใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมแล้วกันนะครับผมก็มาคอมเมนต์พูดคุยกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับผมหรือใครอยากจะมาเข้ากลุ่มกับเรานะครับผม
อ่า ครับผม ครับ ครับผม อ่า อย่าลืมแล้วกันอ่า
ที่มีสมาชิกมากกว่าหมื่นคนนะผมบอกไว้เลยว่ามากกว่าหมื่นคนนะครับ
นะครับ ครับ
เพียงปัดขวาไปดูหน้าช่องได้เลยนะครับ
ครับ รับรองว่าเน้นๆแน่นอนนะครับแน่นอนนะครับอืม
แน่นอนนะครับผม อ่ะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีคร
ครับ สวัสดีคัรับ
บ